หลังจากที่เราเคยลงคอนเทนต์เกี่ยวกับ Cartier ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งเป็นวิดีโอ แต่ยังไม่เคยมาชมแบบเน้นๆ แบบฉ่ำๆ จุกๆ แบบนี้ วันนี้ไม่รอช้ามาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อาจจะเสียงดังแบบว่ากรีดกราดดิดดิ้นมากไม่ได้ <laughs> เพราะว่าจริงๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ร้านก็คือเปิดปกติ ขออนุญาตให้ข้อมูลด้วยนะคะ ให้เห็นแค่มือ อันนี้ของคุณผู้ชายค่ะ Santos Skeleton
ก็จะเป็นเทคนิคขัดเกลาตัว skeleton ให้เป็นเลขโรมัน
โอ้ยจริงด้วย
เป็นเลขโรมันใช่
เนี่ยดิฉันชอบงาน Cartier แบบเนี้ยสวยมาก
ค่ะ ไซส์อยู่ที่ 42 ค่ะ ค่ะเป็น
42
large size ของเรานะคะ
ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็น Jasper นะคะ ก็ใส่เป็น steel
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น automatic ด้วย
ใช่ เป็น manual ค่ะ เป็นไขลาน แล้วก็เรายังจะได้สายอีกหนึ่งสายกลับบ้านไปด้วย
เป็น leather
เป็นใช่ค่ะ เป็น alligator strap
ว้าวขอทราบราคาได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ 1,190,000 ค่ะ
อุ้ยเรือนนี้เท่มาก
อุ้ยอันนี้สวย เรือนนี้เท่มาก
เท่มาก Santos เหมือน่กัน
ใช Santos เช่นเดียวกันค่ะ เป็น Black ADLC ค่ะ
คืออะไรอะคะ
ADLC ก็คือ Carbon Like Diamond ก็คือ Anti Scratch
อ๋อ อ๋อ
เหมาะสำหรับสปอร์ตลุยๆ
ใส่ลุย
เพราะว่าใส่เป็น rubber ด้วย
อ๋อโอเค
ค่ะ แล้วก็ได้สายหนัง alligator ที่เป็นสีดำมาด้วย กลับบ้านไปด้วย ค่ะ เรือนนี้จะเป็น automatic นะคะ
แล้วก็มีเดทด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ราคาสวยเนี่ยคุณ
หมุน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 ให้หน่อยค่ะเออ
<laughs> ซึ่งเสียงพี่ออยเริ่มแบบว่าเริ่มเข้ามา โอ้โห
ราคาก็จะอยู่ที่
ขอบคุณค่ะ
303,000 บาท
ได้เลยทุกคน
ค่ะ อีกเรือนหนึ่งนะคะ เป็น Tank ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
ใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงนะชอบสว่าไป
ค่ะ เป็น Tank Louis นะคะ
ทั้งลุยส์
Yellow Gold แล้วก็เป็นไขลานค่ะ
อันนี้เป็น yellow gold ด้วย ทองของ Cartier นี่คือที่สุดแล้วทุกคน
คลาสสิกสุดๆ
จริง ดูที่ข้อมือของคุณแนนก็ได้ <laughs> ขอที่ดูที่ข้อมือของคุณแนนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Flora and Fauna นะคะ
ค่ะ <laughs>
เรือนนี้เท่าไหร่คะ
เรือนนี้อยู่ที่ 476,000 บาทค่ะ
โอ้ยโอเค เพราะว่าเขาเป็น
ใช่
yellow gold ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ทั้งเรือนเลยทั้ง
โอ้โห
ด้านหน้าและด้านหลัง หนังก็เป็นหนังจระเข้
อ๋อเป็นหนังจระเข้ด้วยนะคะ
เช่นเดียวกันใช่ค่ะ
ฉ่ำสุดใจสั่นสุดนะคะก็เคลิมไปแล้วหนึ่งแกละเอียดอยู่ตรงมุมห่อของขวัญแล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> ดิฉันชอบมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ นาฬิกาสุภาพสตรีนี่ดิฉันเป็น
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยขออนุญาต battle นิดนึง
อ๋อ
โอ้ยฉันอยากได้สีทองปองตา
Panthère ค่ะ Yellow Gold ฝังเพชรค่ะ
ใช่ฉันเป็นแม่เสือสาวนะคะ yellow gold คุณแนนตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วว่า
สวย
แล้วทำไมดิฉันไม่ซื้อแต่ตอนนั้นน่ะ
1,160,000 ค่ะ 1,170,000ขออนุญาต
<laughs> แล้วถ้าไม่เพชรอ่ะ
950,000
งั้นก็เพชรไปเถอะ
ใช่ค่ะ อีกนิดเดียวแล้ว stacking กับ
<laughs> นี่นะคะ
Jewelry จะสวยมากค่ะนี่ค่ะ
จะสวยปังมากนี่นะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
นี่เลยทุกคนคือแบบถามใจคุณดู
หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได
ต้องอันนี้้
ใช่ถูกต้องต้องเป็นรุ่นใหญ่เลย
ต้องรุ่นใหญ่ไปเลยต้องเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยขออนุญาต
ค่ะ
พี่ออยเรามาตั้งใจขยันทำงานกันเถอะ
หรือจะใส่เป็นเพปก็ได
โอ้ ยตาย้แล้ว ฟังเสียงคุณแนนก่อน
<laughs>
ชอบอันกลางชอบตะปู
อันกลางใช่ไหม
Juste un Clou Juste un Clou
คะ Juste un Clou ค่ะ
นะคะ
ปลื้มแบบว่ากรีดสลบ
นี่เลย กรี๊ดสลบมากนะคะ ของสำหรับจีจี้เนี่ยก็คือรุ่นโปรดก็แน่นอนเลย ก็คือเป็นรุ่น Panthère นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันมีความแบบ มันมีความ feminine
feminine ด้วยใช่ค่ะ
มันมีความเป็น feminine แต่มันไม่ได้หวานฉ่ำขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะคือจะเป็นลุคแบบปราดเปรียวก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
Panthère เพราะว่านี่เขามีแรงบันดาลใจมาจากความเคลื่อนไหวของเสือ panther เราจะลุคปราดเปรียวก็ได้
ใช่ค่ะของเสือ
เราอยากจะแบบเปรี้ยวๆหรือเราอยากจะสวยฉ่ำเป็นมาดามได้หมด
ใช่ค่ะ
สวยจังเลย1 ล้านเท่าไหร่นะคะ
1,170,000 ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันนะลูกนะ นะคะแล้วก็ขอดู
<laughs>
Juste un Clou
ค่ะ
เขาจะมี2ไซส์นะคะโดยปกติแล้ว
ใช่ค่ะ จะมีไซส์ slim กับคลาสสิกค่ะ
กับคลาสสิกนะคะ อันนี้ก็จริงๆก็
ใช่
stacking กันระหว่างไซส์ก็ได้
ก็ได้ใช่ไหมคะใส่แบบนี้ได้เลย
อย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแบบเพชร เพราะฉะนั้นราคาก็จะมีค่าเพชรเข้าไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากทราบราคา
498,000 บาทค่ะ
490,000นะคะสำหรับไซส์คลาสสิกนะคะ
ใช่ค่ะ
และสำหรับขนาดที่เป็น
ถ้าเป็น slim อยู่ที่185,000 บาท
โอ้
ราคาน่ารักมาก
ยน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ค่ะและก็จะมีLOVE
ใช่อันนี้เป็น
อันนี้นะคะ
LOVE อันนี้เป็น rose gold เนาะ
เป็น rose gold ค่ะเพชร4เม็ด
ค่ะ อืม
ค่ะ
อ๋อเนี่ยขออนุญาตขอจีจี้ดูอันนี้ก็คือจะเป็นเพชรทั้ง
ได้ได้ค่ะ
body
ใช่ค่ะเป็น full เพชร
หรือว่าจะเป็นเพชร เป็น full นะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะขอราคาทั้งคู่
ค่ะ ค่ะราคาถ้าเป็น full เพชรจะอยู่ที่1 ล้านบาทถ้วน
อืม
ค่ะ
และ
ส่วน ตัวที่เป็นโฟไดเช็คให้นะคะ
แอบเห็น tray ที่กำลังจะมาถึง <laughs> เราจะได้ดูใช่ไหมอะนะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนจีจี้ไม่ไหวแล้วใช่
เป็นเสือ อืม
ขออนุญาตไปนั่งในห้องได้มาไม่ไหวแล้วนะ
ได้นะจริงๆแล้ว
ไปไม่ได้สัญญาณสัญญาณไม่มี
โอเค ค่ะ434,000 บาท
434,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอถามเอาใจเพื่อนๆอีกนิดนึง แล้วถ้าไม่มีเพชร
ค่ะ ค่ะถ้าไม่มีเพชรไม่มีเพชรเลยจะอยู่ที่270,000
270,000นะงั้นได้ยินใช่ไหมคะ270,000
ใช่ค่ะ
ค่ะดูแต่
นะได้ยินเนาะ
ค่ะ
ภาพดูแต่ภาพ
270,000ก็คือตัวไม่มีเพชร แล้วถ้าเกิดเป็น Juste un Clou ไม่มีเพชร
ใช่ ไม่มีเพชรอยู่ที่293,000 บาท
เอาสิ เอาไหมอะ
ใช
<laughs> 290,000แล้วก็ตัว slim slim
่ ถ้าเป็นตัว slim slim ไม่มีเพชรนะคะน่ารักที่สุด132,000 บาท
โอ้ยตายแล้ว คุณแนน
อือน่ารักมาก
add ไลน์หน่อยได้ไหมคะเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ได้ <laughs>
<laughs> ดิซี่คิดว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน แล้วดิซี่ก็จะซื้อจากที่บูติกนี้ เพราะว่าอยากจะเข้าไปนั่งในสถาปัตยกรรม <laughs> marqueterie
อืม คุณตะวันกับคุณเพชรบอกว่ามังงื้อสวยมาก
มางือจริง มางือมางีมากเลย
แล้วคุณอรนิตบอกว่าเราเจอกันนะคะกำไร
คุณอนิตมาจริงเนี่ย ติดต่อคุณแนน ติดต่อคุณแนนมา <laughs> นี่ได้เลยอ่ะต่อค่ะต่อ
ได้ค่ะ โอเค
วาแหวน
เชิญนั่งฝั่งนู้นไหมคะ
คุณแนนเอาจริงเพราะสงสัยจะได้คุยกันยาวคุณแนนถึงกับเชิญนั่ง มาค่ะคุณแนนเริ่มแบบว่า จะเริ่มยาว อยู่ๆก็มีเรื่องราว ให้นอนไม่หลับ มา
เซตแบบที่ส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะเป็นเซตนี้น่ารักน่ารัก
นี่เลยค่ะ
เป็นแบบ Love Slim ไม่มีเพชรนะคะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
Juste un Clou Slim ไม่มีเพชรค่ะ
อือหือ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้เป็น Juste un Clou แบบมีเพชรแล้วก็ Love ไม่มีเพชร
อ่าหล่อไหน
สวยกว่า ใช่
เราต้องพิสูจน์
เราต้องพิสูจน์เห็นไหมคะ
เราต้องพิสูจน์
จะมีความแบบวิบวับนิดนิดหนึ่งเห็นไหม
อ่า จะมีความแบบว่า
ใช่
shining ออกมาแบบเอ๊ะอะไรนะแบบไม่ได้ตะโกน
ใช่
quiet quiet
เออ
<laughs> quiet นิดนึง quiet quiet นะคะของเรา
ค่ะแล้วเวลาที่มีเพชรนิดนึงเวลาถ้าเราใส่ไปนานๆแล้วอ่ะ
นิดนึง
ตัวที่มีเพชรน่ะจะช่วยชูให้เพชรเราทำให้ดูกำไลเราดูแบบ ใหม่อยู่ตลอดื
อ มอ๋อใช่
เพราะว่าจะมีความวิบวับของเพชร
จริงจริง
ใช่ ค่ะ
ทำไมจริงด้วยเราคอยตาม
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริง
เราคอยตามคุณแนนทุกคุณแนนพูดถูกทุกข้อ
ๆจริง
จริงจังเราต้องการให้กำไลดูใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความที่ตัวเนื้อของเขานะคะอันนี้คือเป็นทองจริงๆ 18K ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ไปได้เรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิดมันเริ่มมี
ใช่ 18K ใช่ค่ะ
scratch มีอะไรเราอาจจะส่งมาให้ดูแลได้
ใช่เราจะมี Shining Service เข้ามาทำความสะอาดได้ฟรี
Shine bright อือฮึ ฟรีด้วยค่ะเราตลอดตลอดไป
ใช่ค่ะ ตลอดชีพเลยทั่วโลกค่ะ worldwide
ตลอดชีพทั่วโลกนะคะแต่ต้องมาสาขานี้สิ <laughs> ไม่เจอคุณแนน
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วเราไปนั่งห้อง
Service
care service นะคะฉันเริ่มไม่มีสติแล้วว่าเอาจริง
หรือว่าเรา หรือเราจะ stacking
stacking ค่ะ
แบบเซตใหญ่ๆจุกๆได้
อยากลองอยากลอง นะคะเดี๋ยวขออนุญาตย่อยรายละเอียดตอนนี้ดิฉันก็แบบว่า
ได้
<laughs> หยีตานี่เต็มแขนแล้วนะหยีตานี่นึกว่ามีของเต็มแขนแล้วนะเอาจริง
โอเค
15 16
ได้ค่ะ
นี่คือไม่ไปดู exhibition อะไรกันแล้ว <laughs> มาซื้อของ
ขออนุญาตนะคะอาจจะต้องไซส์ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งอ๋อแต่ก็ได
นี่นะคะ ไหวไหม ได้
้
ซ่อนรูปนะ
อันนี้ดีอ่ะ
ชิ้นนี้จะแบบล็อกความรักไว้อยู่กับตัวเราตลอดเวลานะคะ Love Lock your love ค่ะ
นี่ไงคะ love อ่ะ
สามารถใส่ได้ทั้งตลอดเวลาค่ะใส่นอนใส่อาบน้ำได้เลย
ใส่นอนใส่อาบน้ำใช่เห็นทุกท่านแบบอย่างนี้ดูสิทุกคน
ใช่
สวยอ่ะ
อะไรนะคะ <laughs> อะไร
และเราต้อง stacking กันค่ะน้องต้องคู่กันนะคะ
stacking อือหือ
Juste un Clou ก็ เป็น iconic ของเราค่ะ
นี่พอดีมาก อันนี้ไซส์ 10
ใช่ไซส์17 LOVE 17 Juste un Clou 16
โอเค17กับ16นะคะ เลขที่ออกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่า Juste un Clou เขาจะต้องไซส์เล็กกว่า LOVE 1 ไซส์
อ๋อ โอเค
ค่ะ เพราะว่ารอบวงเขาจะเท่ากันค่ะจริง
อืมอ๋อ เข้าใจแหละ อืม นี่สวยเนาะสวยมากเลย
แบบนี้ได
นี่ค่ะ เราก็จะมีความ battle กันนิดนึงแบบนี้นะคะ
้สวยนะ ใส่ stacking อย่างนี้ก็สวย
ใส่สเก็ตโอ้ตอนแรกเจซี่ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ากับแบบ
ใช่
rose gold เลยนะ แต่จริงๆจะว่าไป rose gold มันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะทำให้เราแบบว่าผิวแบบมีความฉ่ำ glow ใช่
เปล่งปลั่ง ใช่
อันนี้ราคารวมแล้ว
รวมแล้ว ประมาณ1 ล้านค่ะ
1 ล้านค่ะ นี่ก็คือแบบว่า
สองชิ้น
2ชิ้น 1M นะคะ
ใช่ เกือบเกือบ 1 ล้านประมาณ920,000 ประมาณนี้ใช่
อันมีทอนมีทอน <laughs> โอเคได้เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวยเนอะฉ่ำมาก
อันนี้จะเป็น
ค่ะ เสือ
Panthère ของเรานะคะ
ดิฉันแกะกระดุมแขนเสื้อแล้วเนี่ย
จะเป็น Articulé นะคะเป็นน้องเสือสอง
โอ้ สวยมาก
two head ค่ะ
อือหือ
นี่ไซส์ 16โอ้สวยจัง
ได้ไหม เป๊ะเลยอะสวยจัง
และแหวนนะคะ
อืม
ก็จะชื่อว่าโลเวนะคะ
โอเคโลเว่นะคะ
ค่ะ ซึ่ง Cartier Panthère ของเราเนี่ย เราจะเห็นได้จากตัว iconic ก่อนนะคะเบื้องต้นแล้วก็ความ
อือฮึ
craftsmanship ของเสือของเรานะคะจะมีกล้ามเนื้อที่เสมือน
ค่ะ กำลังเคลื่อนไหว
เลียนแบบเสมือนจริงใช่ค่ะ
อือหือ
ลองสัมผัสได้จะมี muscle นะคะ
ขออนุญาต ค่ะ
และถ้าเรามองดีๆข้างใน
อืม
เราจะเห็นถึง fur setting
โอ
เห็นไหม้คะ
ยจริง ด้วย
fur setting คืออะไรก็คือการ
เหมือนเป็นขน
เสมือนค่ะมีขนจริงๆ ขนสัตว์จริงๆเลยนะคะ ลองใส่ได้อาจจะมองได้จาก
ลองใส่ได้
loupe ได้นะคะ
โอเคค่ะ
จะเห็นได้เลยไม่มั่นใจว่ากล้องเห็นไหม
เป็น fur setting กล้องได้ไหมกล้องสามารถไหม
เห็นค่ะเห็นไหมคะ
โอ้โห
จะเป็น fur setting ค่ะ อันนี้คือเทคนิคเฉพาะของเราเลยนะคะ
อืมชั้นสูงมากค่ะจริงๆจริงๆ
ชั้นสูงใช่ค่ะเป็น High Jewelry นะคะ
โอ้โห
และตรงตาของเขานะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะมีขนตาน้องเสือด้วย
ฮะ
ขนต
My God
ใช่
า
ไม่มั่นใจว่าเห็นไหมขออนุญาตนะคะ
อืม
อุ้ยเห็นอยู่นะ
จะมีขนตานิดนึง
โอ้โหสุดยอด
วิวิวิเห็นละเห็นละ
เห็นค่ะเห็นขนตาของน้อง
อืมหืม
ค่ะ
โอ้โหนี่งานแบบว่าสวยมากแล้วแอบเห็นว่าแบบว่า
ใช่หรือว่าจะเห็นจากกำไล
จากกำไลด้วย
ก็จะเห็นชัดกว่านะคะ ลองซูมไปที่กำไล
นี่นะคะ
ค่ะ
จะเห็น fur setting ของเรา และตาของเราก็จะเป็น emerald นะคะ
น้องเสือหน้าตาออดอ้อนมากอ่ะหน้าตานางแบบ
ใช่
นางอ้อนมากอุ๋งอุ๋งมากอ่ะเอาจริง
ค่ะ ซึ่งเสือของเราก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันสังเกตได้เห็นไหมคะสองชิ้นงาน
ๆจริงเหรอ
ส่ง
อืม
ชิ้นงานนี้จะเป็นน้องเสือที่กำลังหมอบ
อ่าเป็นแบบหมอบอย่างนี้
เฝ้าเราอยู่ ใช่
อ่า
ค่ะ และส่วนชิ้นนี้ก็เป็นเสือที่สองตัวเป็นองครักษ์เราอยู่
ค่ะ อื
ลองสังเกตเห็นไหมคะ
ม นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้เลย่เนี่ยสบตากับน้องแล้วน้องก็แบบมามอง
ใช ค่ะ
<laughs> À la maison เอากลับบ้าน
ค่ะ
<laughs> จริงๆราคาค่ะ
อืม
อยากทราบ
6 ล้านบาทถ้วน
6 ล้านค่ะ บาทถ้วน
ค่ะ ใช่ส่วนแหวนจะประมาณ2.9 ล้านค่ะ
แต่ก็ต้องให้อะมันเป็นงานแบบ master เนาะงานละเอียดมากแล้วดูสิแบบ
ละเอียด ใช่ค่ะ ซึ่งช่างเราต้องมีฝีมือเท่านั้น
อันนี้ 6 ล้าน อือหือ
เขาจะมีช่างเขาจะมีเลเวลในการทำค่ะถ้าเกิดช่างที่ทำของ High Jewelry นะคะ
ค่ะ
ช่างเขาก็ต้องมีประสบการณ์มายาวนานมากกว่า10ปี
อือหือ
ค่ะ
แล้วสินค้ามีตลอดไหมคะ หรือต้องจองก่อน
ต้องจองต้องสั่งเพราะว่าแต่
ใช่ไหมถ้าตัวนี้ต้องจอง
ถ้าเป็นชิ้นที่พิเศษต้องใช้เวลาสั่ง
อืม
แล้วก็ทำด้วยค่ะ
สามารถทราบได้ไหมคะว่าเพชรน้ำหนักรวมเท่าไหร่
จริงๆแล้วเราต้องดูอีกทีหนึ่งในระบบค่ะใช่เพราะว่าปกติเราจะไม่ได้แบบระบุว่าเป็นเท่าไหร่ทั้งหมดเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นชิ้นงานทั้งชิ้นเลย
ต้องเช็คอีกทีหนึ่งโอเค อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เพชรแต่ละเม็ดเราก็ใช้เป็นเพชรเล็กๆๆที่ทำมาเรียงร้อยต่อกันเป็นชิ้นงาน
อือหือให้โอเคให้เป็นชิ้นงานให้เป็นแบบ
ใช่
ลาย muscle ให้เป็นแบบว่าเป็น
ใช่ค่ะ
fur
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ต้องเทคนิคชั้นสูงและชั้นละเอียดมาก
ถูกต้องกำไรนะคะทั้งหมดเราได้เช็คแล้วก็คืออยู่ที่ 6.25 กะรัตนะคะทั้งหมดเลย
โอ้โห น้ำหนักรวมนะทุกคนใช่
ค่ะ สิริรวมแล้วนะคะ
ใช่ ดูดิ
485 billion cut
โอ้โหเจียกันตาแตก
ทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ
เจียกันตาแตกอันนี้คืองานหมู่บ้าน
ใช่ Emerald ของเรานะคะสังเกตได้เราจะต้องใช้มรกตที่
อืม
eye clean ก็คือเพราะว่าดวงตาของเราจะต้องสะอาดเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เราก็ต้องคัดเลือก
ราคา
ชิ้นที่สะอาดที่สุด
อืมหืม
ให้มาอยู่บนดวงตาของน้อง
อื ม
เสือเนี่ยเวลาเราสวมใส่เราก็จะมีพลังใช้กับมันเป็นการ
เสริมพล
เป็นเสริมพัลังให้กับเราถูกต้องเวลาเราไปคุยธุรกิจงานถ้าเรามีเสือเราก็จะเสริมสร้างความมั่นใจแล้วก็พูด
งเสริมมงคล อืม อืมพลังให้เรา
ใช่ค่ะแล้วก็พูดที่เราต้องไปติดต่องานเขาก็จะ
อืม
โอเค
เขาก็จะโฟกัสแต่เสือของเรา <laughs> แล้วเขาก็จะแบบโอเค ทุกอย่างจะ say yes เพราะมัวแต่มองเสือเรา <laughs> อะไรอย่างงี้นะ
ใช่หรือแบบเสือถ้าเกิดเราใส่นิ้วชี้แล้วก็เหมือนกับแบบเราชี้แล้วสั่ง
ชี้อะไรได้อย่างนั้น
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่า2 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
<laughs> ก่อนอื่นก่อนอื่นโอ้ย
อ่า
สมมติว่าถ้าเราเป็นแบบสาวกปองแตอย่างนี้เราก็แบบเอามาใส่ด้วยกัน
ใช่
สวยจริงๆโอ้โหหาทางกลับไม่ได้แล้วเอาจริงๆหาทางกลับไม่ได้แล้ว เจอคุณแนนจับนั่ง <laughs> นี่ค่ะดิฉันมาสาธิตความเป็นลูกค้าให้ทุกคนดูอ่ะมาแล้วค่ะ
แอบให้ดูแบบเสือในเวอร์ชั่นของ pink gold ค่ะสำหรับบางท่านอาจจะชอบแบบ
อุ้ย ค่ะ
pink gold
อื ม
ก็จะเป็นลักษณะนี้
ใช่สวยมาก
ปองแต่
นี่ค่ะ
นะคะ ซึ่งมีทั้งแบบมีเพชรค่ะ แล้วก็ไม่มีเพชร
ก็คือจะมีเฉพาะส่วนหัวแล้วก็ตรงตัว
ตรงปลาย
body ก็จะแบบ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่มีเพชรขออนุญาตให้ดูของแนนก็จะเป็นแบบนี้
นี้เลย น่ารักเนาะ
สามารถ stacking ใช่ได้ง่ายๆชีวิตประจำวันได้
เท่ๆอืม ใช่
ค่ะ
เท่
ใช่ แล้วก็ยังจะมีที่เป็น นาฬิกาด้วยนะคะ
ๆ อันนี้ก็คือแบบฉ่ำสะใจมาก
สวมใส่ใช่เป็น Jewelry Watch
อันนี้บอกเลยว่าแบบ
ค่ะ
เป็น wish list มาหลายปีละ
ใช่ จะคุ้มค่ามากเพราะว่าเหมือนเราได้สวมใส่ Jewelry และมีนาฬิกาด้วยค่ะ ใส่ออกงานใส่ได้หมดเลย
ขอทราบราคาคุณนาฬิกา
ราคาจะอยู่ที่3,110,000
3,110,000นะคะอันนี้ตัวเรือนก็คือจะเป็นโกเป็นพิงโกนะคะ
ใช่ค่ะ เป็น pink gold ใช่ค่ะทั้งเรือนเลย
แล้วก็จะมีเพชรเลย
ใช่ค่ะ
สวยมาก
สายสวยนะ
แอบขอดูสายด้านในนิดนึงเนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวให้คุณนานแกะให้ดู
ได้เลยค่ะ วิธีการแกะบีบตรงข้างๆน้องห
อ๋อ แล้วก็ลงอ้าปาก
ูอ้าปากเปิดออกมาอย่างน่
นี ดูข้างในดูข้างในดูข้างใน
ี้ ค่ะ
เห็นป่ะ
Cartier เราจะเป็น
สวยมาก
ชิ้นงานเราจะเรียกว่า Open Work นะคะ สวยจากภายนอกและภายในถูกต้อง
และภายใน ได้หมด
งานละเอียดค่ะ
ละเอียดมากๆ 3 ล้านอ่ะ
ใช่ ลองค่ะ
ลองค่ะเดี๋ยวฉันยังไงดีเลือกไม่ถูกเลยเนี่ย สั่นไปหมดละ
ชึบ
ได้มาได้มา กึ๊บ
ขออนุญาตอันนี้จะพอดีเป๊ะเลยอ๋อขออนุญาต
นี่โอ๊ยพอดี ได้มาได้มา
เปลี่ยนด้าน
ผิดด้าน
ด้านใช่
พอดีอ่ะพี่ออย
ยังไงดีนะ
ใส่มาตรฐาน จีจี้มีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะคุณแนนว่าอะไรที่มันพอดีแปลว่า
เป็นของเรา
<laughs> ชอบความแบบเติมความในช่องว่าง <laughs> แปลว่ามันเป็นของ สวยมาก
อุ๊ย
อุ้ยน้องเสือเขาก็เป็นเสือคาบ ไม่
เสือคาบเพชรคาบทองมาให้เราค่ะ
เสือค่ะ คาบเพชรคาบทองมาให้เราเห็นไหมมีแต่ของมงคล
ใช่ค่ะ
มี <laughs> แต่ของมงคลนิดนึง โอ้ยอันนี้ปังว่ะ
แล้วก็คุ้มค่าที่สุด ได้น้องเสือมาทั้งสองตัว
จริงๆอันนี้ก็คือแบบว่าเรือนเดียวคือเปรี้ยวไปได้แบบว่า
Daily use สุดๆ
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้
ไปงานได้หมดสวยมากสวยมากแอบเห็นว่าเขามีเป็นแบบเป็น white gold ด้วยปะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเคยเล็งเอาไว้เคยเล็งเอาไว้แบบเป็นกำลังใจในการทำงาน
อืม
<laughs> นั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ เราต้องมี passion
ใช่แล้วมี passion อ่ะพี่อ้อมีคำถาม
เออได้ขับเคลื่อน
คุณเบลล่าถามว่า nano micro bag ที่พี่จี้ถืออยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อได้เดี๋ยวเดินไปเอาให้ดูนะคะเนี่ยค่ะที่มันจะเป็นเหมือน on chain นะคะสีแดง
สีแดงโอเค
อันนิดนึงอันเดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวเราขอลองกำไล
ได้ ลอง
งั้นขอหยิบไปโชว์
อันนี้น้อง Panthère ตัวบาง
น้องปองแตง
โอ้ยสวยมากเลยเดี๋ยวปิดไว้นิดนึง เห็นไหมจะเป็นมินิมอลก็ได้ อันนี้คือมินิมอลแล้ว <laughs> มินิมอลแบบตะโกนตะโกนหน่อยอะไรเงี้ย โอ้โหสวยมากเพชรดีมาก แล้วไฟในนี่ก็คือแบบว่า สะกดจิตไปหมดแล้วจ้า
อ่าเป็น Clash ค่ะ
Clash เหรอ Clash พี่แจ็คสัน
พี่แจ็คสันของเรานะคะ ก็จะมีที่เป็นแบบ subtle
อันนี้ก็สวยมาก อืม
เรียบๆนี้อันนี้ก็จะเป็น bangle
เป็น bangle นะคะ งานละเอียดมาก
ใช่ค่ะ ทุกอย่างจะเราจะสอดซ่อนตัว Open นะคะ
ให้ดูดิเห็นปะ
บางทีเราจะไม่เห็นเลยว่าเขา
เจ้าตัวก็ไม่รู้
ใช่เราต้องหาค่ะ อันนี้คือเทคนิคของ Cartier เลย
อือหือ
ที่จะซ่อนตัว closing system ไว้นะคะ
ได้ไหมคะ นี่ค่ะ เพื่อความปลอดภัย แม้กระทั่งเจ้าตัวก็ต้องกลับมาที่ร้านมาที่บูติกใหม่
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ
จบแล้วค่ะ ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้แล้วว่าอะไรคือเนียน
จะมีเฉพาะคุณแนน แล้วทำไงดีล่ะคุณแนน เอาออกไม่ได้นี่ยังไงดี
<laughs> รับกลับไปด้วย
รับกลับไปด้วยนะ ชอบตรงนี้ โอ้เห็นป่ะทุกคน
เขา stacking กันได้นะจริงๆเขา
จริง จริงจริงเพราะว่าด้วยความเป็นเพชรเขาก็จะดูมีความแบบว่างานละเอียดถี่ๆอยู่แล้ว แล้วพอ clash ปุ๊บเนี่ย โอ้โห งานเขาจะมันละเมียดมากอยู่บนแขนเรานี่ก็คือมีความระยิบระยับมากนี่นะคะ
แล้ว Clash เขาตรงข้างๆนะคะ เขาสามารถขยับได้
อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเรา
อืม เห็นว่าเออ
หมุนกัน
หมุน
ใช
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
่ใช่ เห็นว่ามันดุกดิกดุกดิกได้อะดุกดิกดุกดิกได้ สวยมาก แล้ว Clash นี้ราคาอยู่ที่
ถ้าชิ้นนี้จะอยู่ที่ 360,000 บาทค่ะ
อือหือ อันนี้ก็คือเป็น rose gold เช่นกันนะคะเท่ากันไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นชิ้นที่เป็น bangle นะคะ 281,000 บาท
เอาเหรอ
ชิ้นนี้
ราคาน่ารักกว่าขึ้นมาหน่อย
ใช่
ชิ้นนี้
สามารถ stack ได้ เพราะว่าเป็นแบบ
อืม stack ได้เหมือนกัน
slim
อืมหืออ่ะเดี๋ยวเรามาพาดูกระเป๋าบ้าง อ่ะงั้นขออนุญาตคืนน้องนิดนึง
ขออนุญาตได้ค่ะ
นี่อันนี้ก็คือแบบไม่แน่ใจชื่ออะไร แต่ว่าจีจี้เรียกเขาไปแล้วว่าเป็นน้อง micro bag <laughs> เดี๋ยวให้คุณแนนช่วยเช็คเนาะ
นะคะ Micro Chain Bag ค่ะ 40,700
เป็นไมโคร 40,700น่ารักเนาะ ตรงนี้นะคะ เราทำเป็น double chain ได้ หรือว่าจะทำเป็นแบบว่า single strap แล้วก็เป็น cross body ได้ สวยมาก อันนี้ไว้ไปงาน
ใช่
ทาง Cartier ไม่ได้มีเฉพาะเครื่องประดับอย่างเดียวเนาะเขาก็จะมี accessories มีน้ำหอม มีเทียน มี art of living แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ accessory ที่เป็นกระเป๋า scarf ใด ๆ นะคะ ตัวนี้สวยอะตัวนี้แซ่บอะ แล้วเราสามารถแบบว่า บางท่านอยากจะ Cartier แบบ total look
ใช่
<laughs> นะคะ นี่ อันนี้ได้น้องเสือได้น้องเสือ
หรือว่าจะไปงาน ใส่ไปงานได้ ใส่เดินเล่น้ห้างได้
ได อันนี้ก็แบบเก็บสายเป็นคลัชได้ อ๋อ แล้วเป็นเปิดอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นคลาส
อ๋อเขาเป็น
และมีถูกต้องแล้วก็มีกระจกให้ด้ว้ยค่ะ
on chain มีกระจกให เท่าไหร่คะ
ราคานะคะ 85,000 บาท
85,000อุ้ยราคาดี
practical สุด
อุ้ยราคาดี ไม่เพราะลำพังแค่วงข้างหน้านี้ก็โอ้โหเลอค่ามากแล้วค่ะหน้าตาพับเหมือนไปหลายแสนแล้วเอาจริง
ใช่ค่ะ แล้วด้านหลังก็จะมีนิดนึงใช่
มีอีกหนึ่งช่องหนึ่งให้นะคะ แล้วสีก็เป็นสีเอกลักษณ์แบบว่า
ของคาเทีย
ใช่ มองจากดวงจันทร์มองลงมาก็รู้ได้เลยยังไงกราบขอบพระคุณคุณแนนมากเลยนะคะแล้วคุณพี่ชื่ออะไร
ก็รู้ ขอบคุณค่ะ คุณบอยค่ะ
พี่บอยนะคะ ได้เลย เข้ามานะคะสามารถ
มาหาเราได้
request ถามถึงได้คุณแนนคุณบอย
<laughs> ได้ค่ะ
น้องซันนี่ใดๆอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยก็คือจุกฉ่ำสะใจเพื่อนๆทุกคนก็คือแบบ
ขอบคุณค่ะ
เคลิ้มกันไปแล้วอะไรแล้วได้เลยค่ะ ถ้าอยากมาสัมผัสบรรยากาศอยากจะให้มาด้วยตัวเอง เพราะว่าทุกคนเห็นไหมบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ SA ของ Cartier ทุกท่านนะ จะเป็นอย่างนั้นทุกคนจะน่ารัก friendly และข้อมูลแน่นมากทำให้เรารู้สึกแบบสนุกไปกับเรื่องราวนะคะ ของสินค้าแต่ละชิ้นจริง ๆ เข้ามาปุ๊บแล้วแบบออกยากมาก <laughs> โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ